อ้าววันที่ยี่สิบสี่ก็มีคนขึ้นศาลอีกแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ขึ้นศาลเป็นว่าเล่นเนาะแต่ละเดือนนี้นะครับเนาะเอออะไรนี่
ใช่มิใช่มิ
อืมใช่มีใช่มี
ใช่มะ
ใช่ไหมพีซีซี โอ้ยตายแล้วครับนะ ขึ้นศาลนี่นะทุกเดือนเลยนะบางครั้งก็เดือนละ สองครั้งสามครั้งบุไดครับพี่น้องจนเขาจื้อบุละ <laughs> จนเปิ้นไส้หัวปั่นปวกหมดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี โวกขึ้นดูขึ้นดัดดับมึง อีแต่ดับตายเวนมึงก็ขึ้นดูขึ้นดัน
หน่อยหนึงคืออีกแล้วหน่อยหนึง
ไอ้ครับเดือนละสองเทื่อสามเทื่อจะว่าเป็นธรรมดาที่คนเฮา <laughs> เอาวันที่สิบหกก็จ้อเด้เป็นบ่ วันที่สิบหกแล้ววันที่ยี่สิบสี่อีกได้บัดนี้ สามเทื่อบ่ครับเดือนหนึ่งจะว่าลิ้นตี <laughs> จากคดีใดเป็นคดีใดแน่ผ่านนี้ครับพี่น้อง
การเงียบก่อนตัดสินอาจจะได้
<laughs> เออ
อาจจะได้ความเห็นใจก็ได้นะนางฉลาดอยู่แล้ว
อะไรนะ
การเงียบก่อนตัดสินอาจจะได้
บ่
โอ้ สิมาเงียบอย่างตอนนี้จะเขาพิจารณาเลยอืม
จะมาเงียบหยังเขาพิจารณาเรียบร้อยแล้ว เออนะครับนะ
ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนไม่เห็นจะเงียบ
ออกมาพูดว่าอะไรนะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยนู่นเขายังมันไส้นั่นนะ อืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ได้มีผลอะไรหรอกเขาพิจารณาหมดแล้วครับผม อืมมันจะมาทิ้งมาเงียบเป็นดี ตัวตึงกองศาลใครๆก็รู้จักรู้จักแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี
โอ้ยอย่าว่าแต่ศาลเถอะสพนี่ก็
<coughs> เออ
ของเธออืม
ใช่ ของมันหมด อืมไปแจ้งกับความมู
ใช้บริการกว่าหมู่
เออใช้บริการมากกว่าเพื่อนมากกว่าใคร อีกสิบมื้อคดีป่าไม้อีกยี่สิบสี่คดีบักไหลบ่อครับ ขึ้นบ่อยสิบ่ได้ผัวเป็นอยกเลยบ่จักแล้วครับนะเอาคนนัดกันไปทานข้าวจะได้ไม่ได้หรือกูก็ไม่รู้นะ นัดกันไปทานข้าวนัดทำงานด้วยกันไหนอืมนะ ผมก็ไม่รู้แหละนะอาจจะเป็นไปได้นะโสดแล้วเนาะ โสดจะเชิงไผก็ได้ <laughs> แม่นบ่ล่ะ <coughs> โสดแล้วเชิงไผก็ได้มันว่าจะสั้นแล้วไปเบิ่งกว่าจะเฟซบุ๊กนั่นน่ะ โสดแล้วค่ะจะเชิงใครก็ได้นะคะนั่นมันสิทธิ์ของเราค่ะอีก็อีของเรานะคะ
โสดแล้วพร้อมบวก
พร้อมบวกค่ะจะเซิงใครก็ได้ค่ะแล้วไม่มีพันธะแล้วทะเบียนก็อย่าก็ล้างกันแล้วนะจ๊ะอืมมาเลยค่ะพร้อมบวกค่ะ <laughs> โสดแล้วเซิงได้ค่ะ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี อืม จักหูจักบูจักแล้วครับพี่น้องเออนะจะนัดกันไปท่านเข่าเลยเนาะ เออ มันชอบเครื่องแบบจริงๆค่ะหมอจักจะบ่ จักมักบ่มักจักชอบบ่ชอบแหล้วครับกลางคืนก็จนฝันพูดแล้วครับ อ่ากลางคืนก็จนฝันนี่นะคะหนูฝันหรือเปล่าค่ะนะ ว่านี่คะ ว่าตุ๊กตาของหนูนี่นะคะว่า
ว่าตัวตุน
ว่าตัวตุ่นนะคะเอามาส่งค่ะหล่อด้วยค่ะคนนั้นนะคะโอ้ยเราก็ยิ้มไม่หุบเลยเราดีใจมากๆเลยนะคะ
เป็นปัญหาปุติ
จนฝันหาพูดแล้วว่าตัวตุ่นคนนั้นจริงๆด้วยค่ะที่เอามาส่งค่ะ ฮะ เออมันจะเป็นเรื่องที่ดีกับเราหรือเปล่านะ ปนะรูปหล่อด้วยนะปนะ โอ้ยตายแล้วมันบ่อยแน่นบจีลงจีล่ามาได้ใส่วันนี้ เออปูเสือนั่งเหลา กันเราบ่หืม เออมันเป็น
เขาบอกไปแบบไม่ใส่แน่นี่
พอบ่เพ่แว่ว่าจะใส่บาทนี่นะ
เขาบ่เห็นแต่ดุน
ไม่เห็นตั้งนานแล้วบัดนี้ โอ้ยจนดิ้นของยานี่นบจีรามาแล้วนะ โอ้ยดัดใจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะทีนี้ นะ นี่นะคะมันก็จะเป็นวันดีของเราค่ะนะ อืมว่าเจ้าตุ่นนะรูปหล่อมากๆค่ะตุ๊กตามาส่งเราถึงบ้านค่ะวันนี้ค่ะ ฝันด้วยค่ะนะก่อนที่จะขึ้นศาลนะคะ มันลงมาแต่ศาลกับไห้บัดนี้ อ๋อบ่ปากเขาบ่ตีงอย่างเลย ไม่ออกมาพูดอะไรทั้งสิ้น โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องเออเห็นไหมทีนี้ นั่งขำจนลูกชายถามว่า แม่ขำอะไรอ่าใช่ไหม โอ้ยคือเป็นจังสั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมนะแขก วี ไอ พี ประจำศาล กลางบ้านมุกดาหาร เอามาหูจักเบิร์ดไดมันก็มั่นไดนะ นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นอยกค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวตุ่นค่ะเราทำงานด้วยกันนะคะ การทำงานกับตัวเอ่อตัวตุ่นเราก็รู้ค่ะวิธีการสืบสืบยังไงอืมการทำงานกับอยกนี่ค่ะอยกทำงานยังไงค่ะเรารู้หมดค่ะนะ อ่าเราเคยอยู่ด้วยกันค่ะเธอกับเธอทำงานด้วยกันนะคะ อะไรนี่อย่ามาฉันมาทุกวันไม่เห็นเอง มัวแต่สวมบทบาทอะไรนี่อยู่
มาทุกมื้ออีหลีบ้า
บ้าอย่ามาลายเจ้าอย่ามาลายนี่จะมาถัว เออคุณวิรุธเอออะไรซนช้างหมอ หันหน้าเข้าหากันเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทย ศึกสร้างซนสร้างว่าล้านปลายซนกัน ล้านปลายว่าแม่นล้านซื้อได้ล้านปลายเพราะว่าล้านเอ็ดกับล้านสองหมดแล้วครับมันล้านปลายกันไปนี่ ปะทะกันรวมเป็นสองล้านหกบัดนี้ นะครับเนาะ นางเรียนกฎหมายเนาะอ๋อครับคนที่เรียนกฎหมายล่ะครับ ก็น่าจะเรียนกฎหมายนะลูกก็เลยบ่ลูกที่เรียนวิศวะที่เรียนอาชีวะ
เอาลูกก็สิให้เรียนกฎหมายบ่แม่นบ่ บ่
อาชีวะคอมอาชีวะคอม
เอา คือว่าได้โคโตโควต้า
เอ่อเรียนเอกคอมคอมเด้เออเรียนวิศวะ
อืม
นะ
คือว่าได้โควต้า นิติสองนิติศาสตร์
เออเออนางเรียนกฎหมายเนาะ <laughs> เออกติแม่นตัวรักชอบกฎหมายเนาะนะ อืมถ้าเรียนกฎหมายเป็นนี่วุ้ยครับนะตัวตุ้นแห่งตอมบัดนี้ อืมเนาะมีแต่คนตอมเลยบัดนี้โอ้มีความรู้เก่งด้วยบัดนี้ ฮะ เสียงสองเสียงสามทุกวัน <laughs> โอ้ยตายแล้วนะ <laughs> เออนะ อืมวันนี้เห็นพ่อเพ่มาไงวันนี้ก็เลยตื่นเลย นะนบจีราโหลดได้เสื้อเขียวเวอร์มาเลยนะ <laughs> ใส่หมวกขาวด้วยทีนี้ <laughs> ฮะ เออคือว่าได้โควต้าบ่มอติ
อืม
เออเป็นทนายบ่นี่ก็ไม่รู้ได้ครับไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันโอ้มัน
เห็นว่าจั่งซั่นนะพี่หนูแดงเนาะ
มันก็ดีใจอยู่นะดีใจอุ้ยนะ ดีใจนี่นะคะเรามีความสุขโคตรๆเลยนะคะ
นึกว่าได้โควต้าแต่ไม่เลือกเหรอไม่เอาเหรอ
เออ <coughs> มันก็บอกว่ามีความสุขโคตรๆเลยนะ เออ กฎหมายเพียงวินเพียงฟ้าบอก อืม อืมทิ้งแล้วสิว้ายเขาก็บ่เป็นนะเขาเลิกแล้วเขาเลิกเป็นเกษตรกรแล้ว ขนาดรองเท้าบูทชุดเหตุการณ์เหตุงานชุดกรีดยงกรีดยางเขาถิ่มมาแล้วจูไฟจูดไฟถิ่มมาแล้ว มันก็บ่ไปเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่ล่ะ อ่าเขาก็ไม่หันกลับไปทำนั่นแบบนั้นอีกแล้วนะ เขาก็ต้องไปนั่นอีก <coughs> ไปไหนทีนี้ไปเรียนกฎหมายใหม่ได้ทีนี้นะ
ปล่อยมาซุมือก็บ่อ่านจักเทื่อ
อืม
คุณมาลัยโฮมเพน
ไปเรียนกฎหมายใช่ไหม
อ่านเพิ่นเด้
บ่ แม่นบ่พี่มาลัยอืมนะ คุณสิริพรคุณพอใจสวัสดีครับ อ่ะเขาเป็นธุรกิจสาวสวยแล้วค่ะโอ้ยก็จะไปกรีดดิ เนาะ